ครับสัปดาห์นี้ครับอยู่กันที่พัทยาครับสนามกอล์ฟแห่งนี้ ยิ่งใหญ่มากครับ Phoenix Gold Golf and Country Club ครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย ตีกอล์ฟมาจะ ยี่สิบ ปีแล้ว อยากเล่นที่นี่มากเลยครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งการปั้นนักกอล์ฟมือดัง ๆ มีทั้งการจัดแข่ง World Class ใหญ่ๆมากอย่าง แอล อี ที Tour หรือว่าเคยเป็นมือหนึ่งของโลกมาแล้วอย่างโปรจีนอัตยานะครับ เลยอยากลองเล่นสนามที่นี่มากเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Cross Mountain นะครับ หลุม สี่ พาร์ สาม วันนี้ปักธงชิดด้านหน้ามากครับ ขอบทราย carry ต้องข้ามไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หลา เท่ากับ ในการพื้นที่ในการข้ามเนี่ยค่อนข้างน้อยมาก ถ้าตีสั้นหรือว่าตีพลาดเพียงนิดเดียวเนี่ย ไปคุยกับบ่อทรายได้นะครับ แล้วบ่อทรายนะครับ ด้านหลังนะครับ ทั้งยาวและสูงแผนการเล่นครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็น สอง แบบนะครับ คือสู้เลย กับ safe หน่อย สู้เลยคือผมจะตีระยะ พอดีกับธงก็คือประมาณ สองร้อยสี่ หลา ถ้าผมพลาดนิดนึงจะตกทราย อันนี้แต่ผมจะเล่นเป็น birdie game ถ้าได้ผมทำได้แน่นอน แต่อีกเกมนึงนะครับ เล่นระยะ over ไว้หน่อย หมายความว่าผมต้องตีระยะเกิน สองร้อยสี่ หลา เพื่อที่ผมจะ miss เมื่อถ้าผมตีพลาดหรือว่าตีอะไรเงี้ยครับ ลูกยังอยู่บนกรีน เพื่อที่จะ save ตัวเองจากทรายครับครับ จะเล่นแบบ safe ก่อนก็คือผมจะตีด้วยเหล็กสี่ ให้ระยะ อยู่กลางกรีนก่อน เพื่อความปลอดภัยครับ โอ้ ลมแรงมากเลยครับ ลูกนี้ นี่ขนาดผมเผื่อลมไปประมาณ สิบ หลาแล้วนะยังรู้สึกเหมือน สั้นนิดนิดนึงแต่ลูกนี้ on ครับ ลมแบบ ตึงมากเลยทีนี้ เดี๋ยวไปลองเล่นลูกต่อไปดูครับ มาลองดูกัน เพราะผมอยากได้เบอร์ดี้ครับ ไอ้ยะข้ามมาหน่อยลูก โอ้โห เต็มบอร์ดเลยครับ บอกแล้วว่าลมแรงอย่าสู้ ทั้งสองลูกครับ ลูกซ้ายและลูกขวา ลูกขวาเล่น safe มาครับ ไม่ on ลูกซ้ายสู้มา ไม่ on เหมือนกัน แต่ ได้เล่นทรายที่พัทยาครับ ผมเดินมาผมตกใจมากเลยเฮ้ยผมคิดว่าขอบทรายเนี่ยชิดกับกรีนถึงธงปุ๊บ มันจะแบบบีบเรามากๆเลย แต่จริงๆเปล่าเลยครับ พอถึงตรงนี้ครับ ผมว่าเล่นไปด้านหลังเนี่ยง่ายกว่า เพราะว่าทรายเราตัดไปได้เลย ไม่มีบ่อทรายในภาพเราเลยครับ นี่ครับ ให้ลูกมันวิ่งเข้าไปใกล้ๆธงครับ ลูกก็จะวิ่งผ่านหลุมมีโอกาสลง มากขึ้นครับ ว้า โอเคครับ หลุมที่ สอง ที่เราจะมารีวิวกันนะครับ หลุม หก Cross Mountain นะครับ หลุมนี้ผมขออนุญาตขยับแท่นจากแท่นโปรมาเป็นแท่นขาวด้านหน้านะครับ เพราะว่าอยากให้เห็นวิวสวยๆ บรรยากาศสวยๆ ด้านหลังนะครับ ของเขาชีจัน เป็น signature ของหลุมนี้เลยนะครับ แต่ไม่ใช่แค่เท่านั้น มีสิ่งที่ตื่นเต้นกว่าคือ โอ บี ซ้ายและ โอ บี ขวาครับ เดี๋ยวหลุมนี้นะครับ วิธีการเล่นนะครับ ผมจะวางด้วยเหล็กครับ เพราะว่าระยะที่ไม่ยาวมากก็คือ สามร้อยเก้าสิบสอง หลาในแท่นขาวนะครับ แต่แท่นหลังอยู่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ หลาครับ หลุมนี้นะครับ มุมมองนะครับ ทางด้านขวามือเป็นป่า เยอะมาก ทางด้านซ้ายมือจะค่อนข้างโล่งกว่า มุมมองผมถ้าพาดซ้ายเนี่ยจะเล่นง่ายกว่าเยอะเลย ลูกนี้ผมจะเลือกเล่นเป็นลูก draw นะครับ เพื่อให้เข้าทางตาม dogleg มันจะเหมือนเป็นมุมของต้นไม้กับมุมแฟร์เวย์ที่ออกไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับ ลมหยุดลูกเลยครับ ลูกนี้ นี่ตีโดนดีมากครับ แต่โดนลมเอาไปกินหมดเลยครับ ไปตามแผนครับ เพราะว่าถ้าเราเสิร์ฟ driver มีโอกาสออก โอ บี ทางด้านขวา เพราะทางด้านขวาแคบเป็นมุมที่ narrow มากเลยครับ วัดระยะจากธงกับขอบทรายว่าห่างกันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวดูระยะถึงธงกันนะครับ ถึงธงระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลานะครับผม ขอบทราย หนึ่งร้อยสี่สิบ หลา เท่ากับเรามีพื้นที่ตกแค่ สิบ หลาในการเล่นหลุมนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลา ลมตอนนี้ลมค่อนข้างทวนมาจากขวามาทางซ้ายนิดนึง ทำให้อาจจะต้องเผื่อระยะมากขึ้น ตีระยะกลางกรีนมากขึ้น อาจจะตีอยู่ที่ระยะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หลาครับ ซ้ายทางนู้น เพราะเมื่อกี้พอผมตีผมรู้สึกกังวลเรื่องซ้ายมากก็เลยเอาตัวเองมาอยู่ทางซ้ายก่อน ออนระยะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ฟุต พัดทางขึ้นลายซ้ายนิดหนึ่ง ซ้ายหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองต้องลองดูนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราตีลงมาด้วย แต่ slope ทางเนินเนี่ยครับปั้นมาทางซ้ายเหมือนสูง เดี๋ยวขอลองดูลายกันนะครับว่าลายมันเป็นซ้ายจริง ๆ หรือเปล่าอย่างที่ผมมองตอนแรก โอ้โห สั้นเยอะเลยครับ นี่ครับ บอกเลยว่ามีความ tricky ของกรีน มีความยากอยู่ทำให้สนามที่นี่เหมาะกับการเป็น world class มากครับ อยากให้ท่านนักกอล์ฟที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ หรือว่าเคยเล่นแล้ว อยากให้มาทดสอบสนามที่นี่ดูนะครับ สนามกอล์ฟ Phoenix Gold Golf and Country Club นะครับ ติดต่อสอบถามทางเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ในช่วง Play Off สัปดาห์นี้ครับ